ต๊อบจ๊อบดม
และวันนี้ครับผมได้นัดกับน้องเจมส์นะฮะซึ่งเป็นนักศึกษาที่ซีบ้าที่ไปรับรางวัลการนำเสนอการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ได้รับเหรียญทองมาจะเจ๋งแค่ไหนตอนนี้ผมนัดน้องเขาไว้แล้วนะฮะต้องรอเวลาอีกสักหน่อยเพราะว่ารถติดมากมายครับกรุงเทพมหานครเดี๋ยวขอโทรหาสักแป๊บหนึ่งฮะ เจมส์ อ่ะติดละ อ่ะมาแล้วฮะสวัสดีครับน้องเจมส์ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับผม
โอ้โหอันนี้แต่งตัวดีจริงๆ
ทุกวันครับแต่งตัวดีทุกวัน
ทุกอย่าง วันนี้ได้ข่าวว่าเจ๋ง
เจ๋งเรื่องอะไรครับ
เจ๋งเรื่องภาษาใช่ไหม
ธรรมดาครับภาษาชอบภาษาอังกฤษ
ถูกไหม ได้ข่าวว่าวันนี้ได้ข่าวว่าจากอาจารย์เนี่ยจะมีการ present ด้วยเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ครับจะนำเสนอโปรแกรมการท่องเที่ยว
นำเสนอ จะมาเสนอโปรแกรมการท่องเที่ยว
ครับผม
พี่ขอติดตามชีวิตเจมส์วันหนึ่งได้ไหมวันนี้อยากรู้ว่าเจ๋งจริงหรือเปล่า
ได้เลยครับ ได้เลยเดี๋ยวไปดูกันว่าเจ๋งเปล่า
โอเค ไปดูกันไปดูกันครับ
พี่บอยครับ ผมเห็นฝรั่งเหมือนเขาจะหลงทางเดี๋ยวผมขอไปช่วยเขาก่อนดีกว่า
ครับ ช่วยแบบนี้เลยเหรอ
ครับผม
เอาจัดการครับ
โอเคครับ Excuse me, can I help you?
Oh yeah, hi.
Can I help you?
I, oh yeah,
I think you lost me.
are you Thai?
Yeah, I'm Thai.
Can you speak English?
Yeah, a little.
Well, I guess I'm lost, you know. I'm having a look at this map and I don't know how can I get to J J Market.
Yeah. Okay. J J Market.
Say,
Yeah.
yeah,
Oh, thank you.
อย่างนี้เลยเหรอ
Wow. ครับผม
ง่ายๆแบบนี้เลย
ก็เขามาบ้านเราเขาก็ต้อง อยากได้รับการต้อนรับที่ดี
เหมือนเราเป็นตัวช่วยเป็นเครื่องโอ้
มาเราเป็นเจ้าบ้านที่ดีอะครับ
เจ้าบ้านที่ดี
นะครับ
โหสุดยอดเดี๋ยวโรงเรียนแมงไหนเนี่ย
ด้านในเลยครับ
โอเคด้านในไปเลย
เจ๋งศาสตร์
เอาละครับตอนนี้ผมกับน้องเจมส์ก็ได้เข้ามาที่ห้องประชุมนะครับมีเพื่อนๆมานั่งรอฟังการรายงานของน้องเจมส์ครับโอ้ดูตื่นเต้นมากเลยครับน้องเขาบอกว่ามั่นใจสุดๆจะเป็นยังไงจะเจ๋งแค่ไหนก็ไปดูกัน
ครับสำหรับวันนี้นะครับทางทีมงานซิบ้าทัวร์นะครับก็จะมานำเสนอโปรแกรมการเดินทางท่องเที่ยวนะครับทริปสามวันสองคืนนะครับเราจะนำทุกท่านนะครับเดินทางไปจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดสุโขทัยจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็จังหวัดตากนะครับนี่ก็คือเอ่อโปรแกรมการเดินทางของเรานะครับจะนำทุกท่านนำมาเดินทางออกเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดพิษณุโลกเพื่อไปยังสถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกของเรานะครับก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนั่นเองนะครับ For in the Buddha image, face has a smiling mouth that has made the face look so gentle and look so nice.
Had long fingers, both hands and feet were evenly built, unlike the common people.
ครับสำหรับน้องเจมส์ของเรานะครับก็คือความภาคภูมิใจและความเจ๋งของแผนกการท่องเที่ยวของซีบ้าเรานะครับกับรางวัลการันตีเหรียญทองอันดับที่ หนึ่ง การแข่งขันทักษะภายนอก การนำเสนอโปรแกรมท่องเที่ยวภาคภาษาอังกฤษนะครับซึ่งซีบ้าของเราภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับการเรียนการสอนของซีบ้าเรานะครับเราเปิดทั้งระดับปวช และปวสนะครับแผนกการท่องเที่ยวของเราเปิดมายาวนานกว่า สิบ ปีนะครับและแผนกของท่องเที่ยวของเรานั้นมีอะไรที่เจ๋งบ้างนะครับมาดูกันเจ๋งที่ หนึ่ง ก็คือเราได้ปฏิบัติจริงนะครับเจ๋งที่ สอง คือเราเป็นผู้ประกอบการที่มีคุณภาพ และเจ๋งที่ สาม เราเป็นประชากรคุณภาพของประเทศอย่างแน่นอนครับผม
เอาละครับวันที่รอคอยมาถึงแล้วครับนี่ก็คืองานวันวิชาการของซีบ้าและตอนนี้ผมเห็นน้องเจมส์นะตอนนี้ก็กำลังขายทัวร์อยู่ ได้ข่าวว่าเขากำลังจะไปเที่ยวพิษณุโลกกันแล้วเขาจะขายทัวร์ให้ชาติไหนได้บ้างไปดูกันเลย สวัสดีครับกำลังทำอะไรอยู่ครับผม
ขายทิปให้น้องครับ
ขายที่ไม่น้อง
ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากๆ
แต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยว
มาละมาละมาละละลอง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 
ครับผมได้เลย Excuse me, where you come from?
ลองลอง
I come from German.
Yeah, German.
Do you have a trip to the north of Thailand?
Yes, of course. I would like to introduce this province, Phitsanulok province.
เจมส์เขาเซ็นอะไรเนี่ย
เขาเซ็นตกลงซื้อทัวร์ของเราแล้วครับ
ได้เหรอ
ได้แล้วครับ ได้ลูกค้าแล้ว
โอ้เจมส์นี่เจ๋งจริงฮะพูดนิดเดียวนี่คือลูกทัวร์ติดแล้วฮะไปเที่ยวพิษณุโลกแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย นี่ตั้งแต่เราขายทัวร์มานี่แบบมีแบบภาษาแปลกๆให้เราแบบงงๆไหม
มีครับเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละ แต่ว่าสำเนียงเขาแปลกเราฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับผม
แปลกๆเหรอ เฮ้ยมาคนละมาคนละ
すいません。あの、宮行きたいの。
Yeah. はい。
えっと、インフォメーションが
คนญี่ปุ่นครับคนญี่ปุ่น เจมเราจะเอาอยู่หรือเปล่า เอาละครับและแล้วเจมก็ประสบความสำเร็จแล้วขายทัวร์ให้ชาวญี่ปุ่นได้แล้วครับจบไปแล้วโอ้สุดยอดจริงๆโอ้โห
ครับผม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
โอ้โหร่วมเที่ยวด้วย
ท่องเที่ยวด้วย
ไป ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
あ
ありがとうございました。
ありがとうございますThank you.
อะไร อะไรอะไรโดยสมา ขอบคุณครับขอบคุณครับสุดยอดเจ๋งมากๆครับจบไปแล้วกับน้องเจมส์ในการขายทัวร์ในวันนี้
ครับผม ครับ
เจ๋งมากๆเก่งมากๆครับอยากเก่งอยากเจ๋งแบบนี้ต้องทำยังไงครับ
ครับเราก็ต้องเลือกสถานศึกษานะครับที่ดีแล้วก็มีหลักสูตรการเรียนการสอนที่มีคุณภาพนะครับ ผมเลือกเรียนที่ SIBA Tourism of SIBA ครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยอ่ะสำหรับวันนี้ผมกับน้องเจมส์ต้องลาไปแล้วครับกับรายการเจ๋งศาสตร์สวัสดีครับ
ต๊อบจ๊อบดม